วัสดีใหม่ก่อน
เพราะว่า
สวัสดีใหม่แนะนำตัวใหม่
สวัสดีครับ ผมเทพไม้ด่างนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากใจด้วยไหม <laughs> อ่ะไปขายของไปขายของไปมาดูกันนะคะ วันนี้พี่เทพเอาอะไรมาตลาดบ้างเนาะ
วันนี้วันนี้ก็จะแบบมีก็เป็นประมาณนี้นะครับ
ครับต้นแรกเลยนะ
ก็คือเศรษฐีเงินหนานะครับเศรษฐีเงินหนาด่างเหลืองเป็นตัวใบยาวนะครับ
อ่า
ตัวนี้
นี่นะคะ นี่เศรษฐีเงินหนาอุ้ยมันสวยด้วยนี่พี่เทพ
ด่างชัดๆนะครับด่างชัดเจนนะครับ
อืม นี่นะ เงินหนาด่างจ้าราคาต้นนี้พี่เทพให้
เอา แบ่งกันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ไม้ด่างนะคะ เป็นเศรษฐีเงินหนาด่างนะคะ
แล้วก็น้องแก้วครับ
ค่ะ
แก้วสารพัดนึกนะครับ ด่างฟูมิน
นี่นะคะ
อันนี้คือเป็นใบใหม่นะครับ สีมันกำลังค่อยๆขึ้นอยู่
อ๋อ มันจะค่อยๆมิ้นท์เหรอพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้มิ้นเริ่มไล่ขึ้นจากขอบมาแล้ว
อ่า
ก็ตัวนี้นะครับ วันนี้มาแบ่งกันเนาะ
ค่ะ
ก็เอาไปที่เลขสวยๆครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เก้าเก้าเก้า
ใช่ครับ
เก้าเก้าเก้า
ให้มันเป็น เก้าเก้าเก้า ไว้ครับ
อ่าโอเคค่ะ นะแก้วสารพัดนึก
แล้วก็เป็น ช้างขาวนะครับ ช้างขาวไม้หน่อ
นี่นะ
นี่นะครับ สาม สองใบ สามใบได้แล้วอะเนาะ ก็เอาไป
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทพอครับ
อืม สี่เก้าเก้านะคะ ช้างขาวนะคะอะโลคาเซียนะ
ช้างขาวไม่ถึงห้าร้อย ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีต่างหาก อย่างป่า
แล้วก็เป็นกวักพระพรหมป่าลายหินอ่อนนะครับ ซึ่งเป็นลายแบบอันดับหนึ่งของสายกวักพระพรหมป่าแล้วนะครับ
นี่นะ
ตัวนี้
รอ ลายสวยนะพี่
ใช่ครับ เป็นลายหายากด้วยครับ
อ่า
แล้วก็ ค่อนข้างจะมีน้อยตอนนี้
อ่า โอเค
ก็เอาไปที่
นะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบ บาทพอครับ
สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ
เอาละ เดี๋ยวมาดูนางกวักนะครับ นางกวัก
ค่ะ มาดูนางกวักตัวนี้เป็น
หรือ
เอ่อ
กวักใบโพเป็นอะโลคาเซียครับ
ด่างเหลืองใช่ไหมพี่
ด่างเหลืองครับ ตัวนี้เป็นด่างเหลืองครับ
อืม
ตอนนี้นี่คือนี่นี่เป็นใบรองนะครับ นี่เป็นใบล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลอดแทงขึ้นมาแล้ว
นี่นะคะ
ที่รวบอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ การมันไปเกี่ยวกับเขาครับ มันชอบมันชอบมีปัญหากับบอลกระดาษผม
อืม ค่ะ
ก็เลยรัดไว้
ก็เลย อ่า เขาเรียกว่า อุลุ่ม อุลุ่ม อุ้มจอไว้ <laughs> ไม่ให้มันไปเกี่ยวกันนะ
ก็ เนี่ยด่าง
เพราะเราเดินทางไง
ด่างโหดๆด่างชัดๆเอาไปหกร้อยเก้าสิบบาทพอครับ
นะ นี่นะคะต้นไซส์ประมาณไหนนะพี่เทพยืนซิ นี่นะ ประมาณนี้นะ หกร้อยเท่าไหร่นะคะ
หกร้อยเก้าสิบครับ
หกเก้าสิบนะ
ส่งฟรีครับ มีญาติทำงานไปรษณีย์แล้วครับ
โอเคค่ะ เขานับญาติแล้วบอก
ไปรษณีย์บอกจะให้หุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
<laughs> โอเค
แล้วก็อ่ะ
อ่ะมาดูกัน
โชคเก้าชั้นนะครับ นี่ไซส์โตๆแบบนี้เลย
อ่ะ ครับผม
เหมือนเหมือนจะมีเหมือนจะเป็นดอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใครอยากได้ไปตั้งแม่ผสมนะครับ
อ่า ค่ะ
เอาไปวันนี้นะครับ สามพันเก้า
สามพันเก้านะคะ ต้นนี้นะคะ โชคเก้าชั้นนะคะ พี่อ้อมจ๋า พี่อ้อม อ๋อ โอเคค่ะ <laughs> ว่าจะบอกว่าให้ติดต่อพี่พี่เจ๋งว่าเราไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาติ้งติ้งติ้งจนเครื่องมันเด้งไงอืม
แล้วก็กวักตัวนี้เป็นนางกวักด่างขาวอัลโบนะครับตอนนี้กำลังเปิดขาวขึ้นมาแล้ว
อ่า ค่ะ
ตัวนี้เอาไปวันนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทพอครับ
นะกวัก
กวัก ด่างขาวครับผม
เอาโบโบโบ
แล้วเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลาย
ไว้ ออกมาอย่างชัดเลยเนาะ
เอาไปราคาจิมจิบจุ๊บจิ๊บเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
อืม ห้าร้อยห้าสิบบาท
อืม
ราคาดีดีดีนะเนี่ย
ใช่ครับดี
มันเป็นประจันเอ่อประจันวสันเสน่ห์จันประกายดาวกาย
ประกายดาวที่แบบเนี้ยครับสองใบล่าสุดกลายออกมาหมดอย่างนี้เลยนะ
เออ อ๋อโอเคคร
เนี่ยัครับก้านชมพูแป๊ดๆเลย
บ เออสวยสวยสวย
แล้วตัวนี้ก็เป็นฟีโรหลังแดงนะครับนี่นะครับ
นี่นะคะฟิโลหลังแดงจ้า
แต่หน้าหน้าด่างนะครับ
เออเออพี่มันเอออันนี้ด่างนะถึงข้างหน้าเลย
นี่ครับมันเป็นตัวนี้มันเป็นตัวด่างนะครับก็
อ่ะสวย ครับผมอันนี้
เอาเอาไปสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ
ครับผมมาดูกัน
ส่งให้ฟรีเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ดีกว่าครับเอ่อเบอร์รี่มาร์กเนาะกับอีพี
เบอร์รี่มาร์คค่ะ
ก็เท่ากันครับ
เท่าไหร่เอ่ย
เก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี
เก้าสิบเก้าบาทอันนี้ compact แน่เลย
เอ่อ
compact หรือว่ายังเล็กอยู่
ก็น่าจะเป็นตัว compact อะไรครับ
คิดว่าน้ำมันมันน้อยๆอ่ะเนาะ
มันช้ำแล้วมันปนกันหมดตอนนี้
<laughs> อ่ะเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อี พี ด้วยนะ อี พี ด้วยนะพี่นะ
ใช่ครับเก้าสิบเก้าบาทครับ
โอเค เอามาดูจันหน้ากัน
แล้วก็จะนาคฟอร์มนี้นะครับ
อ่ะมาดูกันค่ะ
สองร้อยห้าสิบส่งฟรีครับ
นี่นะคะสองร้อยห้าสิบ
ใช่สองร้อยห้าสิบส่งฟรีครับ
ส่งฟรีนะส่งฟรีนะ
อันนี้เหมือนจะเริ่มใบชุดกระถางนี้เหมือนเริ่มไกลมาแล้ว
โอเค นะคะ
แล้วก็จะมาเป็น อี พี Marble ครับ
มาเบิลนะ
นี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอ
ร้อยเก้าเก้านะคะที่มาเบิล
แล้วก็จะมีเป็นมรดกโลกครับมรดกโลกใบก่ลม
นี่นี่นี สายอโกนิมานะคะตัวนี้เป็นมรดกโลกใบกลมนะคะ
ไซส์นี้เอาไปที่หกร้อยห้าสิบครับส่งฟรี
หกร้อยห้าสิบนะคะ
แล้วก็เพชรเอ่อสามสีครับ
ค่ะอัญมณีสามสีอโกนิมาค่ะพี่
เอาไปในราคาแบบน่ารักน่ารักสามร้อยเก้าสิบครับ
อันนี้สามร้อยเก้าสิบเนาะ
ใช่ครับสามร้อยเก้าสิบบาทครับ
โอเค นะคะ
แล้วก็มีช้างเหลืองลายสเตียลายที่สายประกวดนิยมมากครับ
นี่นะคะ
สามร้อยเก้าสิบเหมือนกันครับ
โอ้ราคา สามร้อยเก้าสิบ
ลายนี้นะครับพี่ดูลายนะครับแบบ
โอ้
ลายสายประกวดเลยนะ
สวยมาก
แล้วก็มีเป็นบอลกระดาษครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี
ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ
ร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรีนะครับ
นี่ ส่งฟรีด้วยเหรอกระถางเบลเลอร์เลยนะ
ใช่ครับส่งฟรี ไม่เป็นไรครับอยากอยากแจกครับ
โอ้ โหอันนี้สวยจังเล
เอ่ออันนี้เป็นสตรอเบอรี่เชคครับเนื่องจากเอ่อ
ย เช็คสตรอเบอรี่เช็ค
ลูกค้า วี ไอ พี โทรมาปิดแล้วครับ
ปิดแล้วหรออันนี้นะคะไปแล้ว
แล้วก็มรดกโลกใบยาวครับ
นี่นะคะมรดกโลกใบยาว
ไซส์อย่างเงี้ยสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ตอนนี้คือสองกระถางนี้เอ่อ
ค่ะ
วี ไอ พี มาปิดเหมือนกันครับ
ปิดแล้ว
ใช่ครับ
เรียบร้อยนะคะปิดแล้ว
พรุ่งนี้จะต้องไปส่งเขาที่ปากช่องแล้วครับ
นะโอเคนะคะ
แล้วก็จะมีเป็นบอนสีนะครับเป็นบอนมีชื่อ
ค่ะวันนี้มีบอนสีให้นะคะ
กระถางละสามสิบห้าบาทนะครับ
นะ
สามกระถางร้อยใครเอฟ
โอเค
ใคร เอฟ ร้อยกระถางผมส่งฟรีเพราะผมมีสามสิบกระถาง
<laughs> โอเค เอาแล้วจะบอกหกร้อยกระถาง พี่เทพดิ
อ่ะเราจะได้คิดค่าส่งก็ได้ไง
<laughs> นะ
เอฟ ไม่ถึงร้อย
สามห้าบาทหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับทั้งลูกไม้ทั้งใบไผ่นะครับทั้งแบบ
โอเค ครับ
เนี่ยเปลือกๆด่างๆอย่างนี้สวยๆนะครับแล้วก็จะมีเป็น
อ่านะคะ
ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับบางตัวเราจำชื่อไม่ได้ครับนี่นางกีรินี
ครับ อืม
อ๋ออันนี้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 ออกศึก
นะ อ่าหนุมานออกศึก อันนี้อะพี่อะไรอ่ะ
อ๋อ
อันนี้อะไร อ๋อไม่รู้ครับ
<laughs>
สามสิบห้าบาทเหมาได้เลยครับ มีกี่กระถางเนาะหนึ่ง
อ่า
สองสาม
สาม
อันนี้สอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้สามร้อยอ่ะเออ
หก เก้าสิบ
นะ เหมาเหมาได้เลยอ่ะ ใครสายบอนสีนะ
อ่าครับใครสายบอนสีมาเหมาได้เลยนะครับบอกเลย
เหมาพี่เทพได้เลยนะ เอาเหมาได้เลยนะ
ราคานี้
วันนี้มาน้อยเพราะเขาโดนเหมาอ่ะ
อ๋อนี่นี่ครับอันนี้ครับโอ้ยพระเอก
เอาไปแอบทำไม เมื่อกี้เอาไปเล็งกันนะคะ นี่นะคะ ดูค่ะ
โชคเก้าชั้นด่างครับ
ค่ะ
กระถางนี้นะครับลายดีๆแบบนี้เอาไปพันเดียวครับส่งฟรี
หนึ่งพัน ส่งฟรีด้วย
ใช่ครับส่งฟรีด้วยครับ
อันนั้นด่างด่างขาว ด่างหินอ่อนไหมอันนี้
ใช่เอ่อมันตัวนี้มันเกือบฮาร์ปตัวนี้เป็นพื้นพื้นขาว
สเตียอืม
วากิววากิวเขียว
ครับ
อันนี้เป็นพื้นเขียววากิวขาวครับซึ่งซึ่งยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
อืม เนาะ
แต่ตัวแม่ที่อุ้มฝักนะครับเป็นสีดำด่างส้ม
ครับ เออ คนละขั้วเลยเนาะ อ่า นี่แหละค่ะ เสน่ห์ของไม้เมล็ดเนาะ อ่า พี่ช่องฝาก เอ่อ พี่ พี่เทพฝากช่องอีกรอบนึงนะคะ พี่เทพกำลังจะเปิด เปิดมันนี่แล้วนะคะชื่อช่องอะไรคะ
ครับก็ก็ชื่อนะครับฝากช่องทางการติดตามนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับสามารถ add ไลน์ได้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีช่อง YouTube นะครับซึ่งเป็นแบบช่องกำลังน้องใหม่นะครับกำลังเริ่มทำก็ชื่อช่องเทพไม้ด่างครับแล้วก็มีเพจ
อืม อืม
Facebook ชื่อเดียวกันนะครับเทพเว้นวรรคแล้วก็ไม้ด่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ของช่องป้อมชวนปลูกนะครับไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ในสาย
ครับ อ่า
YouTube นะครับ
ค่ะผม โอเคนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ